การที่มีการผ่อนคลาย เพราะว่าการติดเชื้อก็ถือว่ายังอยู่ในตัวเลขที่สูงอยู่ ก็ทางนโยบายศบคนโยบายรัฐบาลเองก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนนี่กลับมาใช้ ชีวิตตามวิถีปกติให้เร็วที่สุด เพื่อว่าให้เราสามารถอยู่กับเรื่องของโควิดได้นะครับ ในทุกเรื่อง ว่าเมื่อผ่อนคลาย
ซึ่งได้ออกประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงวันที่ 23 กันยา และครินนะคะ โรงแรมซากุระบัดเจ็ต นะคะ ขอบคุณค่ะ
กันนะครับผ่าน video conference เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อาจจะเป็นระยะยาวพอสมควรการที่เราจะต้อง วางแผนให้เกิดขึ้นนะครับ นั่นคือ concept หลักๆ ที่เราคุยกันอาจจะมองเรื่องของโควิดเป็นประมาณเหมือนไข้หวัดใหญ่ การจัดการความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สุขภาพ แต่ต้องมีแนวทางว่าถ้าเกิดว่าคนที่มาจากจังหวัดอื่น ลงสนามบินของการดูแลร่วมกันที่เป็น hospital ที่เราสามารถไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการร้านอาหารหรือว่าร้านค้าต่างๆ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น มาตรเที่ยวในพื้นที่สงขลานะครับเรื่องหาดใหญ่ ที่ว่ายังมีข้อจำกัดบ้างนะครับ อาจจะไม่สะดวกสบาย อาจจะไม่มีจำนวนที่มากเหมือนที่เคยกันมา มีการแพร่เชื้อแล้วก็
การฉีดวัคซีน โควิด -19 นะสำหรับ เราประชุมกันนะวันที่ 22 สงขลาเนี่ยเราก็มีรูปแบบของการจัดทำข้อมูลนะครับ เข้าระบบหมอฟิกได้นะครับ เพื่อที่จะ